เบื้องต้นแกะออกมานะครับคันนี้ครับ นี่ครับมีรอยครับ เห็นชัดไหม ก้นลูกก็มีรอยนะครับเอาหัวลูกอีกรอบ นี่ด้านบนนะครับเป็นรอยเดี๋ยวมาดูที่เสื้อนะครับ อันนี้ข้างล่างนะครับ นี่ข้างบนนะครับ ข้างล่างข้างบนแล้วดูฝา ก็ประมาณนี้ครับ เบื้องต้นนะครับลูกเบรกนะครับเรียบร้อยเรามาอัปเดต Lexi คันนี้นะครับ ก็เบื้องต้นมาลูกค้าแจ้งมาว่าสตาร์ทไม่ติดนะครับ แล้วก็ ตอนนี้ เราจัดการแก้เรียบร้อยครับ แทบไม่ได้ยินเสียงเครื่องเลย ฟังได้ยินแล้วนะครับ เครื่องเงียบๆประมาณนี้เลย ถ้าอยู่ไกลๆไม่ได้ยินเลย อันนี้สตาร์ทอยู่นะครับ ก็ส่งงานได้ครับของก็อยู่ใต้เบาะครับ หาเบิ้ลได้ครับ รถจะสะดุดนะครับน้ำมันหมดนะครับก็ประมาณนี้ครับ ฝากร้านด้วยครับอู่ช่างหนึ่งขอบคุณครับ
ก็ฝากร้านด้วยนะครับ อู่ช่างหนึ่งนะครับใน YouTube ก็ฝากกด Subscribe กดติดตามและกดแจ้งเตือนนะครับ เพื่ออัปเดตคลิปดีๆ ขอบคุณครับ